พระพุทธเจ้าเคยกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อเราปรินิพพานไปแล้วถ้าใครแสดงธรรมะแก่เธอ เธออย่าเพิ่งรับและอย่าเพิ่งปฏิเสธ เธอเรียนคำสอนของผู้นั้นให้ดีแล้วมาเทียบกับพระสูตรและพระวินัย ถ้าลงกับพระสูตร พระวินัยไม่ได้ให้ทิ้งเสีย ต้องลงได้ทั้งสองส่วนเลย
อืม
จึงสันนิษฐานว่าเป็นคำสอนของเราตถาคตะ
อืม
ดังนั้นเรามาเทียบกับสูตรมันลงกันไม่ได้ มันลงกันไม่ได้ ดังนั้นให้สันนิษฐานว่าไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า
อืม อืม
และการอ่านพระสูตรนี่นะคือชาวบ้านทั่วๆไปอ่านกับพระสูตรก็พอแล้ว การอ่านพระสูตรนี้ก็ ไม่ใช่อ่านตั้งแต่เล่มที่หนึ่งถึงเล่มสุดท้ายเลยนะ จะอ่านเล่มไหนก่อนก็ได้ อ่านหน้าไหนก่อนก็ได้ ท่านหยิบพระไตรปิฎกมาเล่มหนึ่งแล้วเปิดดูสารบัญ
อืม
ว่าแต่ละพระสูตรว่าโดยเรื่องอะไร ให้